ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับไดอารี่สอบเข้าหมอ EP ที่ 6 แล้วเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะแพรก็จะมาแจก trick วิธีการจดสรุปจดโน้ตอะไรก็ตามที่แพรเคยทำมาตอนช่วงเตรียมตัวสอบเข้านะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยแพรก็ต้องบอกก่อนว่าหลังๆมานี้เราก็นิยมใช้ iPad กันมากขึ้นเนาะในการจดสรุปหรือว่าเอามาใช้ในการศึกษาต่างๆ ดังนั้น ตอนช่วงม.6 ที่แพรทำสรุปสอบเข้าอะค่ะ แพรก็ใช้ iPad เป็นหลัก และแอปพลิเคชันที่แพรเลือกใช้คือ Good Note คือจริงๆมันก็มีอีกหลายแอปเลยนะคะ แต่สำหรับตัวแพรแพรชำนาญแล้วก็รู้สึกว่าไปได้ดีกับ Good Note เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเขามีสีเยอะสีปากกาค่อนข้างเยอะ แล้วก็รู้สึกว่ามันใช้ถนัดมือที่สุดอะก็เลยเลือกใช้ Good Note อย่างเดียวเลย ซึ่ง Good Note เนี่ยเขาก็ยังสามารถเลือกรูปแบบกระดาษได้ด้วยเนาะว่าจะเป็นกระดาษ blank เป็นแบบขาวล้วนหรือจะมีตารางหรือจะเป็นจุดหรืออะไรก็ได้หมดอะไรเงี้ยก็คือแล้วแต่เราจะเลือกเลย ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปซื้อสมุดเพื่อที่จะแบบตัดต้นไม้ทำลายป่าเอากระดาษมาใช้อะไรเงี้ย iPad ก็คือคุณสามารถเนรมิตสมุดคุณได้แบบหลากหลายรูปแบบสุดๆ ก็เลยแบบเลือกใช้ Good Note กับทุกวิชาตอนม.6 เลยค่ะ แต่ก่อนหน้าที่แพรจะมี iPad อะแพรก็ยังต้องใช้สมุดอยู่ถูกปะวิธีการที่แพรใช้จดในสมุดก็คือแพรจะใช้ปากกาค่อนข้างเยอะสีอย่างเช่น หัวข้อใหญ่มากๆอะไรเงี้ยก็ใช้สีหนึ่งหัวข้อรองก็ใช้อีกสีหนึ่งเนื้อหายิบย่อยก็ใช้อีกสีหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อที่เวลาเราเปิดมันก็หนึ่งก็คือเพื่อความสวยงาม มันจะได้ไม่ดูโล้นหรือ plain เกินไปเนาะอย่างที่สองก็คือเหมือนแบบทำให้เราแยกได้ว่าอันนี้คือหัวข้อนะ โดยที่เราไม่ต้องประมวลคือใช้ตาผ่านๆก็คือหน้านี้หัวข้อเยอะอุ้ยอะไรเงี้ยคัดเลือกจากสีเอาเลย แล้วก็สำหรับแบบตัวไหนที่ต้องการเน้นจริงๆ ก็อาจใช้ไฮไลท์กรีดช่วยเพิ่มเข้าไปอะไรเงี้ยต่อมาคือเทคนิคการจดโน้ตของแพรค่ะ ว่าแพรมีเทคนิคยังไงบ้างในการเอามาทำสรุปเองรอบนึง อย่างแรกเลยนะคะก็คือใช้สีค่ะ ก็คือใช้สีที่ก็สีที่เราชอบแหละ มันจะได้เวลาอ่านมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยสรุปสวยจังเลยอะมันน่าอ่านต่อไปจังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ใช้สีแทนสัญลักษณ์ค่ะ อย่างเช่นชีวะใช่ไหมคะ เส้นเลือดแดงแพรใช้สีแดงเลย เส้นเลือดดำก็ใช้เป็นสีน้ำเงิน ถ้าเขียนเรื่องพืชก็ใช้สีเขียว เขียนเรื่องรากลำต้นก็ใช้สีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้สีที่มันสอดคล้องเพื่อทำให้เราแบบนึกภาพได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการเขียนแผนภาพสรุปอะไรเงี้ยเพื่อให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นยกตัวอย่างชีวะเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ อย่างเช่นระบบเลือดละกันแพรก็จะเอามาเขียนเป็นแผนภาพว่ามันออกจากหัวใจห้องล่างซ้ายนะ ไปร่างกายแล้วก็กลับมาเข้าที่บนขวาลงล่างขวาไปปอดแล้วก็กลับมาที่บนซ้ายแล้วก็ลงล่างซ้ายแล้วก็เป็น cycle ไปอย่างเงี้ย ต่อมาก็คือจะมีการใช้เหมือนแบบสรุปแค่เนื้อค่ะ เราเอามาแค่สิ่งที่เราคิดว่าต้องจำให้ได้ บางอย่างเราไม่จำเป็นที่จะต้องจำให้ได้ขนาดนั้นเนาะ ดังนั้นเราก็คือเหมือนแบบพยายามที่จะ เอาแต่เนื้อมาเพื่อที่ว่าเวลาเรากลับมาอ่านสรุปของเราอ่ะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคัดเนื้อหาอะไรอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ จะมีการใช้ไฮไลท์ด้วยนะสำหรับแบบอย่างเล่มปลาหมึกเนี่ยค่ะเราไม่สามารถจดสรุปเข้าไปได้เยอะขนาดนั้นถูกป่ะเพราะว่ากระดาษของเขาเนี่ยก็มีแต่เนื้อหาที่เขาพิมพ์มาให้หมดแล้วแพรก็จะมีการใช้ไฮไลท์ขีดไว้ก่อน ตรงนี้โคตรสำคัญเลยนะจะต้องจดเข้าไปจะต้องจำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแน่นอนว่าอาจจะมีการใช้ post it ช่วยด้วย อาจจะเป็น post it ช่วยเตือนตัวเองว่าต้องอ่านให้ได้นะประมาณเนี้ยหรือเป็น post it เตือนว่าแบบทำไว้ข้างหนังสือว่าก่อนสอบใกล้สอบอะช่วยเปิดกลับมาดูหน่อยเรื่องนี้เราตอนที่เราอ่านรอบแรกเราไม่เข้าใจ แล้วก็จะเหมือนแบบเป็นการทดสอบตัวเองว่าอนาคตช่วงนั้นใกล้สอบแล้วอะแล้วกลับมาในจุดเดิมที่เราเคยเตือนตัวเองไว้อะณตอนนั้นเราเข้าใจมากขึ้นหรือยังมันก็คือเหมือนเป็นการย้ำตัวเองแบบมันไม่ได้มีใครจะมาเตือนได้เท่ากับเราเตือนตัวเองถูกปะดังนั้นเราก็มีการเขียน Post-it เตือนตัวเองไว้นั่นแหละค่ะก็เหมือนแบบแพรในอดีตเตือนแพรในอนาคตนะอะไรอย่างเงี้ยแพรก็จะเขียนว่าแพรนะถ้าตอนนั้นกลับมาดูแล้วอะแพรในอดีตบอกว่าสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันอาจจะดูเป็นแบบเด็กอะไรอย่างงี้เนาะค่ะแต่จริงๆพอเรากลับมาเราจะรู้สึกว่าเออมันน่ารักว่ะที่เราตอนนั้นเป็นห่วงเราตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยต่อมาก็คือวิชาที่แพรใช้ใช่ป่ะในการแบบทำสรุปสอบเข้าก็คือแพรไม่ได้ทำทุกวิชานะคะทุกคนแพรจะทำแค่5วิชาเท่านั้นก็คือจะมีคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์วิทย์ก็คือจะมีฟิสิกส์เคมีชีวะเนาะแล้วก็ภาษาอังกฤษแพรจะทำทั้งหมด5วิชาด้วยกันนะคะก็คือวิชาแรกก็คือเลขเนาะบางคนก็จะสงสัยว่าอ้าวแล้วแพรทำเลขทำไมในเมื่อเป็นวิชาคำนวณมันควรจะต้องทำโจทย์มากกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือใช่ค่ะมันควรจะทำโจทย์นั่นแหละแต่แพรจะเป็นคนที่แบบเอาจริงๆก็คือสับเพร่ามักง่ายทุกอย่างที่เป็นข้อผิดพลาดในห้องสอบแพรจะเป็นหมดคณิตศาสตร์มันจะมีหลายสูตรใช่ไหมคะสิ่งที่แพรทำก็คือพิสูจน์สูตรค่ะอย่างเช่นแบบบทที่ทุกคนน่าจะเห็นภาพที่สุดคือตรีโกณมิติหรือว่าเอกลักษณ์ตรีโกณอะไรพวกนั้นนะคือมันจะเป็นบทที่มีสูตรค่อนข้างเยอะมากเยอะจริงๆถ้าสมมติว่าใครเรียนไปเยอะๆก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วสูตรที่เขาดัดแปลงให้เราจำเพิ่มนั้นน่ะอาจจะมาจากสูตรตั้งต้นเดียวกันก็ได้พูดง่ายๆคือมีบรรพบุรุษเดียวกัน <laughs> ก็คือถ้าสมมติเรารู้ว่าเขามาจากใครแล้วถ้าเราจำตัวแม่หรือตัวบรรพบุรุษเขาได้อะแล้วเรารู้วิธีว่าเอ้ยมันต้องเอาไปหาร cos นะมันต้องเอาไปหารไซน์นะเราจะได้สูตรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบต้องจำสูตรจริงๆอะน้อยลงและอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือสูตรตรีโกณเยอะมากนะคะแต่สัดส่วนการเอามาออกข้อสอบของบทตรีโกณเองอะมันไม่ได้เยอะจนกระทั่งสามารถเอาทุกสูตรมาออกได้ในปีเดียวกันดังนั้นบางคนเลือกจำสูตรถ้าแบบฟลุกว่ามันตรงกับที่ข้อสอบออกมันก็จะสามารถจำได้บางคนจำผิดสูตรก็คือทำไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นแพรก็ play safe ไว้ก่อนก็คือพยายามจำให้ทุกสูตรให้มากที่สุดแล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามันแบบรอยหยักมันไม่พอแล้วอะไรเงี้ยก็คือใช้วิธีการไปนั่งพิสูจน์ในห้องสอบเอาถ้าเกิดว่ามันออกอะไรเงี้ยสรุปเลขของแพรมันก็จะออกมาในรูปแบบของการสรุปสูตรจากสรุปตัวแม่แล้วก็ค่อยๆแบบลงมาเรื่อยๆอะไรอย่างงี้เนาะประมาณนั้นสำหรับเลขซึ่งหนังสือที่แพรเอามาทำสรุปของเลขนะคะก็คือจะมีประมาณนี้เลย ก็ค่อนข้างหลายเล่มอยู่เนาะซึ่งก็คือมาจากหนังสือเรียนพิเศษนั่นแหละค่ะแล้วก็อาจจะมีโจทย์มาจากแบบโจทย์เดิมๆบ้างอะไรอย่างนี้เนาะต่อมาฟิสิกส์จะเป็นวิชาที่แพรไม่ถนัดอยู่แล้วเนาะอันนี้ทุกคนน่าจะทราบกันดีจาก EP ก่อนๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นวิชาที่แพรค่อนข้างลงแรงกับเขาเยอะทำสรุปมันทุกบทแล้วก็ตั้งใจทำมากๆแพรสรุปทั้งทฤษฎีแล้วก็สรุปทั้งสูตรด้วยนะคะก็คือทฤษฎีก็ให้มันเข้าใจด้วยว่าทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นทำไมกฎอันนี้มันใช้ได้ทำไมกฎอันนี้ใช้ไม่ได้ก็คือมีหมดเลยสำหรับฟิสิกส์ก็คือตั้งใจมากๆซึ่งใช้เวลากับมันค่อนข้างเยอะเยอะจริงๆต่อมาเคมีจะเป็น การสรุปที่ย้ำตัวเองแล้วกันว่าสูตรเนี้ยมันไว้ใช้กับอะไร อย่างเช่นแพรเคยเข้าใจผิดนะ ในเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์อะที่มันจะมีสูตรคำนวณหลากหลายมากมายที่สามารถใช้ด้วยกันได้เอามาผสมกันได้หมดเลยของแข็งของเหลวอะไรต่างๆนานาว่าไป ช่วงแรกๆก็คือจะค่อนข้างงงว่ามันต้องใช้สูตรอะไร มีใช้เหลือหรือว่าเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุล ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่ามันต่างกันยังไงอะไรเงี้ยแพรก็จะเอามาเขียนสรุปทำความเข้าใจเองว่าเออมันต่างกันแบบนี้นะ มันต่างกันแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย จนสุดท้ายก็คือเหมือนเคมีก็เป็นวิชาที่แค่แบบทำให้แพรสามารถรวบรวมสูตรได้ง่ายขึ้น แล้วก็อ่านหน้าห้องสอบได้แบบ 3-4 แผ่นเข้าห้องสอบได้เลยอะไรเงี้ย <laughs> ต่อมาก็จะเป็นวิชาชีวะนะคะ ก็คือเป็นวิทย์ตัวสุดท้ายที่ทุกคนทราบว่าเป็นวิชาที่มันค่อนข้างแบบเนื้อหาจะค่อนข้างเยอะจำเยอะอะไรเงี้ยแพรก็ทำสรุปนานแต่ว่าเป็นวิชาที่ทำสรุปสนุกมากเลยเพราะว่าสามารถใช้สีได้หลากหลายมาก เพราะว่ามันก็เป็นวิชาที่จำทั้งหมดเนาะก็ไม่ค่อยมีคำนวณเท่าไหร่ซึ่งก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานค่ะเพราะว่าแพรดันสรุปมันทุกบทเลยจริงๆแม้แต่เรื่องที่มันเป็นไฟลัมสัตว์ที่เยอะๆที่แบบปีนึงออกแค่ข้อเดียวอะแพรยังนั่งสรุปจนครบอะไม่รู้ทำไมส่วนหนึ่งก็เพราะชอบด้วยอยู่แล้วเนาะส่วนตัวอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าทำสรุปก็ดีเหมือนกันมันจะได้จำได้ ซึ่งหนังสือนะคะที่แพรเอามาทำสรุปของวิทย์ทั้ง 3 ตัวเนี่ยก็มีดังนี้เลยฟิสิกส์เนี่ยแพรจะใช้ชีตของที่แพรเรียนนะคะ ก็คือจะเป็นชีตกระดาษ ก็อันนี้เอาไปเป็นตัวอย่างบางบทมาให้ดูแล้วกันเนาะต่อมาเคมีก็ใช้หนังสือของที่เรียนพิเศษเหมือนกันค่ะ ซึ่งก็จะมีหลายเล่มเหมือนกันเนาะก็คือจะมีประมาณนี้เลย ก็คือของอาจารย์อุทั้งหมดเลยค่ะ ต่อมาชีวะแพรจะอ่านค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ ก็คือจะมีจากเล่มปลาหมึก แล้วก็มีเล่มหนังสือของโรงเรียนด้วย ส่วนหนึ่งก็จะลึกลึกไปนิดนึงอะของที่โรงเรียนแพรเองนะคะ แล้วก็มีหนังสือของทาง BioBeam เพราะว่าแพรเรียนพิเศษที่ BioBeam นะคะ ก็มีประมาณนี้ ต่อมาก็จะเหลือภาษาอังกฤษเนาะสำหรับแบบวิชาสุดท้ายที่แพรทำสรุปขึ้นมาก็คือ ภาษาอังกฤษเนี่ยแพรเรียน bilingual มาก่อนก็คือเป็นโรงเรียน 2 ภาษาเนาะคือเหมือนจะเป็นกึ่งอินเตอร์แต่ก็ยังไม่ได้ international แบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะทำให้มันก็คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็ก ก็จะเกิดความขี้เกียจขี้เกียจก็คือไม่อ่าน มีทำข้อสอบเก่าบ้างเล็กน้อย แต่ว่าที่แพรจะต้องอ่านจริงๆก็คือvocabulary นะคะเพราะว่ามันก็จะมี vocab ที่เป็นของข้อสอบเก่าออกทุกปีออกบ่อยนี่นั่นแพรก็จะแบบทวน vocab ก็คือเป็นสรุปที่แบบไว้จด vocab มี grammar บ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับที่ชอบลืมต่างๆ ประมาณนี้นะคะสำหรับวิชาที่จดแล้วก็หนังสือที่แพรนำมาใช้ ต่อมาก็คือช่วงใกล้สอบอะต้องอ่านยังไงคะพี่แพรเราต้องอ่านทุกอย่างที่เราสรุปไปเลยไหมคะ อย่างชีวะแพรมีประมาณ 130 หน้า แน่นอนค่ะว่ามันอ่านไม่ทัน หลักๆก็คือถ้าเป็นณช่วงเวลาก่อนที่มันจะไปใกล้สอบอะเราจะต้องมีการทำข้อสอบเก่าไปอยู่แล้วถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็จะรู้ว่าบทที่เราทำไม่ได้มันคือบทอะไรบ้าง และบทที่เราทำได้แล้วแม่นแล้วเราทำได้ยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นช่วงใกล้สอบอย่างอาทิตย์หนึ่งก่อนสอบวันก่อนสอบ หรือว่าหน้าห้องสอบอะสิ่งที่แพรจะทำก็คือแพรจะกลับมาดูแค่บทที่แพรไม่แม่น หรือรู้สึกว่าเรายังไม่มั่นใจ เท่านั้น คือจะไม่เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทย มันคือมีสุภาษิตอันนึงแต่ว่าไม่รู้สุภาษิตว่าอะไรพยายามจะเอาหมดทุกอย่างแต่ว่ามันไม่ทัน ประมาณนั้นแหละก็คือเลือกแต่อันที่รู้สึกว่าดูอันนี้ก่อนที่จะเดินเข้าไปเถอะประมาณนั้น ก็เลยอยากจะบอกน้องว่าสรุปก็คือเอาแต่เนื้อนะคะ พยายามคัดมาแต่เนื้อเป็นเนื้อหาที่ต้องใช้เท่านั้น แล้วก็ช่วงใกล้สอบก็คือกลับมาอ่านแค่บทที่เราไม่แม่นไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะยังไม่มั่นใจ บทที่ทำได้แล้วอะอย่าไปพยายามย้ำอยู่กับที่นะ ไม่งั้นมันเสียเวลาในการกระจายไปจำบทอื่นวิชาอื่น เพราะว่าตอนสอบอะมันสอบทุกวิชาใกล้ๆกันหมดนะคะ อาจจะคนละวันหรือวันเดียวกันคนละเวลาอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นก็ต้องแบ่งเวลาให้ดี ต่อมาก็คือช่วงที่แบบทำสรุปเนาะที่บอกว่าแพรทำใน iPad ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ปะแพรก็คือเหมือนแบบก็มีปวดตาเมื่อยตา ทุกคนน่าจะเคยเป็นเวลาที่แบบดูหนังนานๆดูซีรีส์นานๆเล่นโทรศัพท์นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นแพรก็ต้องมีตัวช่วยเพื่อที่จะป้องกันดวงตาแล้วก็บำรุงสายตาไปด้วยเลย นี่เลย ติ๊ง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 แบรนด์ Gen U Lutina Plus ซึ่งน้องเนี่ยมีสารของลูทีนแล้วก็ซีแซนทีนรวมไปถึงยังมีวิตามิน A เยอะมากๆดังนั้นก็คือช่วยบำรุงสายตาไปด้วย และน้องยังสามารถเป็นเกราะป้องกันแสงสีฟ้าจากเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad หรืออะไรก็ตามที่ทุกคนใช้นะคะ ก็คือที่แบบมีแสงสีฟ้าที่ทุกคนทราบก็คือน้องสามารถป้องกันได้ชั้นหนึ่งแล้วก็ช่วยบำรุงไปพร้อมกันเลย เพราะว่าน้องก็คือมีลูทีนซีแซนทีนแล้วก็มีวิตามิน A สูงมากตาก็คือจะแบบโอเคมากทำให้เราแบบรู้สึก happy ในการต้องจ้อง iPad ในการอ่านหนังสือนานๆอะไรเงี้ยก็คือโอเคมากๆเลยพูดถึงแล้วแพรก็กินเลยแล้วกัน แกรกแกรก <laughs> มาค่ะทุกคน เฮ้ย <laughs> น้องก็จะมีความเป็นกลิ่นแบบเบอร์รี่เบอร์รี่นิดนึงนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าผสมน้ำ black currant พอดีเลย มาแพรจะทำให้ดู ก็คือจะมีความเปรี้ยวๆหอมๆอ่ะ อร่อยนะจริงๆอ๋อ รสชาติก็จะหวานๆหน่อยค่ะ คนที่ชอบกินน้ำเบอร์รี่น่าจะชอบ แพรก็ทานบ่อยในช่วงของเวลาต้องทำสรุปนานๆอะไรเงี้ย เพราะว่าแพรอ่านหนังสือทีนึงก็อ่านทั้งวันอะไรเงี้ยนะคะ บางทีมันก็มีเมื่อยตาล้าตาได้บ้าง อันนี้ก็คือเป็นน้องแบรนด์ Gen U Lutina Plus แน่นอนว่าถ้าเราทำตัวจดสรุปแล้วใช่ป่ะ เราก็ต้องกลับมาอ่าน คือเราต้องใช้ความจำด้วยในวิชาทุกวิชาไม่ว่าจะเป็นคำนวณหรือว่าวิชาจำๆอ่ะ ก็คือต้องจำให้ได้ทุกอย่างเข้าไปในสมองของเรา ถึงแม้ว่ารอยหยักเราจะไม่ค่อยเยอะ เราต้องพยายามจำให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคน วันนี้แพทก็เลยมาบอกเคล็ดลับว่านี่เลยแบรนด์ Gen U Gen Pro ก็คือเขาเนี่ยจะมีสารของ ginsenoside Gen Pro นะคะ แล้วก็มีวิตามิน B รวมเนี่ยเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นก็คือทำให้สมองของเราทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็กระตุ้นความจำด้วยทำให้สมองทำงานได้มากขึ้น ก็คือดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็แพรจะกินเวลาที่จะต้องแบบกลับมาอ่านบทที่ไม่เข้าใจ หรือว่าจะต้องใช้ความจำเยอะๆ บางทีสมองเราก็ล้าใช่ปะหรือแบบบางทีมันอดนอนมาอะไรเงี้ย แต่ว่ามันต้องอ่านเท่านั้นนะสอบพรุ่งนี้แล้วทำไงดี ก็เนี่ยนะคะจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ทุกคนแบบตื่นได้มากขึ้นก็นี่เลยแบรนด์ Gen U Gen Pro เอาง่ายๆคือไปกินคู่กันเลยค่ะ ระหว่างแบรนด์ Gen U Lutina Plus กับแบรนด์ Gen U Gen Pro เนาะ นี่ ตอนเช้าทานลูทีน่าพลัสบ่ายทานแบรนด์เจนยูเจนโปรอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้ดูแลทั้งดวงตาแล้วก็สมองความจำของเราให้มันแบบพร้อมสำหรับการสอบมหาลัยไปเลย วันนี้ก็คือมาบอกเคล็ดลับเบาๆว่าแบบแพรมีเทคนิคยังไงบ้างที่แบบเอ้ยพี่แพรทำสรุปเยอะมากเลยจำได้ไงอะอะไรอย่างเงี้ยแพรก็เอามาบอกให้ฟัง และท้ายที่สุดนะคะ แพรก็มีของขวัญมาให้กับแฟนๆที่ติดตามไดอารี่สอบเข้าหมอด้วยค่ะ นี่เลยสรุปชีวะของแพรเลยค่ะ ที่แพรทำเองแล้วก็ใช้ในการอ่านสอบเข้านะคะ ซึ่งก็ทุกคนรู้แล้วแหละว่าแพรเอามาจากหนังสือเล่มไหนบ้าง ก็คือหลากหลายเล่มมากแพรก็เอาผสมปนเปกันอะไรเงี้ยมีของที่โรงเรียนด้วยนะคะ ของแบบอาจจะสรุปได้ดีกว่าอะไรเงี้ยแพรก็เลือกอันที่มันดีๆที่สุดมา แล้วก็สรุปของแพรนะคะ จะค่อนข้างเน้นทับศัพท์อังกฤษนิดนึงนะคะ ถ้าอะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษแพรก็จะเอามันเป็นภาษาอังกฤษมาเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับอนาคต เวลาที่เราต้องอ่าน textbook เราจะได้ไม่ต้องแบบไปนั่งท่องว่าpancreas คือตับอ่อนนะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบลำไส้ก็คือแบบ intestine อะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามทับศัพท์ไปเลยนะคะ ทุกคนก็จะทำให้ได้ง่ายขึ้นสำหรับน้องๆที่จะสอบเข้าหมอเนาะเพราะว่าพอเข้าหมอไปก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียนภาษาอังกฤษเป็นหลักอะไรเงี้ยซึ่งภาษาไทยลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เราจะคุ้นชินมาตั้งแต่โรงเรียนมัธยมแล้ว เพราะฉะนั้นแพรก็มีการแจกสรุปชีวะไว้ให้ทุกคนนะคะ ก็สามารถไปโหลดกันได้ ก็ยังไม่ได้ให้ที่ไหนเลย ก็มีแค่แบบให้น้องชายที่บ้านเพราะว่าน้องก็คือแบบก็ต้องสอบในอีก 2 ปีอะไรเงี้ยวันนี้ก็มาแจกนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆ คนเลย แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบเข้ามหาลัยตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไดอารี่สอบเข้าหมอ EP ที่ 6 ที่มาแชร์การจดเลคเชอร์จดโน้ตอะไรเงี้ยก็ต้องจบไปแล้ว ดังนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามแพรใน EP ถัดๆไปด้วยเนาะก็อย่าลืมกันนะจ๊ะ มาเจอกันได้ในอาทิตย์หน้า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 ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้แพรก็ไปก่อนละบ๊ายบาย